บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีน วะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอาซีม อัลลอฮุมศ็อลลิอะลาอับดิกะวะรอซูลิกะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะมันตะบิอะฮุมบิอิห์ซานินอิลายอมิดดีนอัมมาบะอ์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ครับขอสุกรกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่พระองค์ได้ให้ชีวิตกับเรานะครับให้สุขภาพที่ดีนะให้เราได้นอนหลับแล้วก็ตื่นขึ้นมานะยังมีลมหายใจอยู่ ยังสามารถที่จะเดินไปไหนมาไหนได้นะครับและเราก็บังคับตัวเรานะครับพาตัวเรามาสู่มัสยิดนะครับมาสุญูดในยามเช้ามาละหมาดซุบฮีที่เป็นญะมาอะห์ที่มัสยิดนะครับนี่เป็นซุนนะห์เป็นแบบฉบับของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับซึ่ง น้อยคนนักที่จะทำได้ นะครับถ้าเทียบกับอัตราส่วนของ ประชากรมุสลิมนะครับเราก็จะพบนะครับโดยเฉพาะในประเทศไทยในภาคกลางเนี่ยนะครับเราจะเห็นนะครับว่าหลายๆคนมุสลิมหลายคนนั้นไม่ค่อยมี หัวจิตหัวใจที่จะผูกพันอยู่กับมัสยิดนะครับหันห่าง นะละหมาดกันอยู่ที่บ้านนะครับคิดอย่างเดียวละหมาดแล้วก็แล้วกันมันไม่ใช่นะครับเราต้องทำความเข้าใจกับคำสั่งของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วยนะครับอันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่เราต้องช่วยกันรณรงค์นะครับช่วยกันฟื้นฟูนะครับช่วยกันยืนหยัดในการปฏิบัติด้วยนะครับเราอาจจะยังไม่ได้เห็นความสำเร็จในรุ่นเรานะครับแต่รุ่นต่อๆไปอินชาอัลลอฮ์นะครับเราพยายามปลูกฝังนะทั้งลูกเราทั้งหลานเรานะครับ เราจะมองบางครั้งเราจะมองว่าแหมมันเรื่องที่ยากเย็นเหลือเกินนะครับเป็นเรื่องที่ยากเย็นมากที่จะ ปรับแก้พฤติกรรมของบุคคลเนี่ยครับไอ้ความคุ้นเคยความเคยชินที่ผ่านมาเนี่ยแหละครับมันทำให้เสียหายหมดนะครับเพราะที่ผ่านมานะเรามองเห็นว่าการที่จะละหมาดนั้นที่บ้านก็ละหมาดได้เรามองอย่างนั้นจริงแต่ความจริงแล้ว ตามสุนนะฮ์ของรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นที่เราจะต้องยืนหยัดนั้นก็คือผู้ชายต้องมาที่มัสยิดนะครับโดยเฉพาะ ท่านรอซูลบอกไว้นะครับว่าในยามละหมาด ในเวลาซุบฮีแล้วก็เวลาอิชาเนี่ยถ้าพวกเจ้าทั้งหลายเนี่ยรู้ถึงผลบุญความดีการตอบแทนที่อัลลอฮฺตะอาลาจะตอบแทนให้แล้วเนี่ยแม้ว่าจะต้องคานมาท่านก็จะมากันนะในละหมาดโดยเฉพาะละหมาดอิชาแล้วก็ละหมาดซุบฮีเนี่ยก็เป็นอันนี้เป็นความรู้นะครับเป็นสิ่งที่เราจะต้องเตือนตัวเราอยู่ตลอดเวลานะครับว่า ตราบใดที่เรายังมีชีวิตอยู่นะครับขอให้เป็นวาระของชีวิตเรานะครับเราจะยืนหยัดในการปฏิบัติตามสุนนะของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในทุกเรื่องนะครับโดยเฉพาะเรื่องการละหมาดเนี่ยเป็นเรื่องใกล้ตัวมากนะครับถ้าเราพยายามรักษาตัวนี้ไว้ได้แล้วอย่างงานอย่างอื่นก็จะเรียบร้อยมันก็จะดีตามไปนั่นเอง นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกเราในซูเราะห์ลุกมานนะครับเกี่ยวกับเรื่องให้เรานั้น ได้รับรู้นะครับว่า ให้มีการตักวามีการยำเกรงต่ออัลลอฮฺและให้กลัวด้วยว่าให้กลัววันหนึ่งซึ่งมันไม่มีความสัมพันธ์ทางเครือญาติเนี่ยไม่สามารถจะช่วยเหลือกันได้เลยนะวันนั้นก็คือวันอาคิเราะห์วันแห่งการตอบแทนวันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะคิดบัญชี นะมนุษย์ทั้งหลายเนี่ยนะครับ วันนี้ปากกล้ากันดีนะวันนั้นเราจะขาสั่นนะ อัลลอฮฺบอกนะครับว่ายาอัยฮันนาสุตตะกูร็อบบะกุมวัคชาวยามัลลายัจซีวาลิดุนอาวะลาดิ นะ อัลลอฮ์บอกโอ้มนุษย์เอ๋ยนะพูดถึงมนุษย์ทั้งหลายนะ พวกเจ้าจงยำเกรงพระเจ้าของพวกเจ้าเถิดนะ การยำเกรงตัวนี้ก็คือปฏิบัติตามข้อใช้ที่พระองค์ได้ใช้เอาไว้นะครับแล้วก็ปลีกตัวห่างจากข้อห้ามทั้งหลายของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งมันเป็นคำสั่งที่กว้างแล้วก็ครอบคลุมมากนะอัลลอฮ์บอกจงยำเกรงพระเจ้าของพวกเจ้าเถิดและจงกลัววันหนึ่งที่พ่อเนี่ยไม่อาจจะช่วยลูกของเขาได้และลูกก็ไม่อาจจะช่วยพ่อของเขาได้แต่อย่างใดนะ การขอความช่วยเหลือกันในดุนยาเนี่ยพ่อก็ช่วยลูกเวลาลูกเดือดร้อนหรือเวลาพ่อเดือดร้อนลูกก็ช่วยพ่อได้เพราะความผูกพันในฐานะเป็นพ่อเป็นลูกมีอยู่แต่ในวันอาคิเราะห์นั้นไม่มีแล้วนะครับ ต่างคนต่างตัวใครตัวมันแล้วว่าจะเป็นลูกหรือจะเป็นพ่อหรือจะเป็นเมียหรือจะเป็นใครก็แล้วแต่นะครับไม่สามารถจะช่วยเหลือกันได้แล้วที่เรียกว่า นับซีนับซีแต่ตัวใครตัวมันจริงๆนะครับไม่มีการช่วยเหลือกันได้แล้วนะครับ วะลาเมาลูดุนฮุวะญาซินอัลวาลิดีชัยอานะครับ และลูกก็ไม่อาจจะช่วยพ่อของเขาได้แต่อย่างใดนะอินนะวะอัดัลลอฮิฮักกะแท้จริงสัญญาของเรานั้นเป็นความจริงนะ สัญญาตัวนี้ก็คือสัญญาที่พระองค์อัลลอฮฺจะตอบแทนความดีให้กับผู้บ่าวที่กระทำความดีแล้วก็จะตอบแทนนะครับ ด้วยกับการลงโทษสำหรับบ่าวที่ทำความชั่วที่ไม่เตาบะที่ไม่สำนึกนะครับที่อยู่ในดุนยาเนี่ยนะครับทำตามกระแสทำตามอารมณ์ทำตามความต้องการของตัวเองไม่สนใจข้อห้ามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ห้ามเอาไว้ ข้อใช้ไม่ทำแล้วยังหนักพออยู่แล้วนี่ข้อห้ามก็ไม่ยอมงดอีก นะ ไอ้ประเภทแบบนี้อย่างนี้แหละครับที่จะต้องโดนนะโดนแล้วก็อัลลอฮ์บอกว่าแท้จริงสัญญาของเรานั้นเป็นความจริงวันนั้นจะได้เห็นนะทุกคนจะได้เห็นนะครับ อัลลอฮ์บอกอีกนะครับว่า ฟะลาตะกุรนะกุลฮายาตุดดุนยานะ ดังนั้นเนี่ยอย่าให้การมีชีวิตอยู่ในโลกนี้เนี่ยล่อลวงพวกเจ้า นะนี่คือคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเตือนเอาไว้ให้รู้นะว่าอย่าให้การมีชีวิตในโลกนี้มันล่อลวงพวกเจ้านะล่อลวงยังไงอ่ะเอาความสุขสนานความสุขสบายความสุขสำราญในดุนยาเนี่ยมาทำให้เราเห็นว่ามันเป็นสิ่งสำคัญนะเป็นสิ่งที่ทำให้เราเพลิดเพลินแล้วก็พออกพอใจอยู่กับความสุขในดุนยานะพอใจอยู่กับบ้านหลังโตๆพอใจกับรถคันหรูๆพอใจอยู่กับเครื่องอำนวยความสะดวกทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีพอใจกับเงินที่มันมีอยู่ในธนาคาร นะ ไม่ยอมที่จะ เสียสละ ในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ยอมที่จะเอาเป็นคนมือบน ไม่ยอมที่จะปฏิบัติ ตามแบบอย่างที่ท่านนบีได้ปฏิบัติเอาไว้นะครับเห็นคนที่ลำบากลำบนคนตกทุกข์ได้ยากเนี่ยเป็นเรื่องปกติธรรมดา นะ อันนี้เขาเรียกว่า ให้มีชีวิตการมีชีวิตในโลกนี้ ทำให้เพลิดเพลินจนลืมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเราถึงสั่งว่าดังนั้นอย่าให้การมีชีวิตในโลกนี้เนี่ยล่อลวงพวกเจ้าวะลายุกรนะกุมบิลลาฮิลกอรูดและอย่าให้หัวหน้าพวกที่ล่อลวง หรืออิบลิสเนี่ยชัยฏอนเนี่ยนะมันมาหลอกลวงพวกเจ้าเกี่ยวกับอัลลอฮ์เป็นอันขาด นะครับคือเนี่ยตรงนี้แหละครับที่มันเป็นสิ่งที่เราจะต้อง ระมัดระวังให้มากนะครับบางทีเราก็คิดว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นผู้ทรงอภัยเป็นผู้ทรงใจบุญนะทำผิดอีกครั้งหนึ่งไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ไปเตาบะห์ทำผิดใหม่แล้วก็ไปเตาบะห์ทำผิดใหม่แล้วก็ไปเตาบะห์อย่างเงี้ยอย่าได้เป็นแบบนี้นะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงใจบุญนะใช่อัลลอฮฺทรงให้อภัยใช่แต่ว่าเราอย่าทำแบบนี้เพราะมันจะเคยชินจะเคยตัวนะถือตามชัยฏอนแล้วจนเคยตัวนี่นะครับ ไม่ตื่นขึ้นละหมาดไม่เป็นไรละหมาดที่บ้านก็ได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปเดี๋ยวมะรืนค่อยไปนอนอีกสักนิดนึง อันนี้แหละนะครับมันเป็นความเคยชินที่เราจะต้องปรับต้องแก้เพราะไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยนะครับมันก็เป็นอย่างนี้อยู่ร่ำไปนะเห็นมัสยิดเนี่ยเป็น เครื่องประดับในตำบลนะสร้างกันซะสวยหรูเลย10 ล้าน20 ล้านแต่ว่าไม่ยอมที่จะมาละหมาดที่มัสยิดมันไม่รู้เป็นเพราะอะไร นะอันนี้มันเป็นสิ่งที่เราจะต้องบอกกันตรงๆสื่อกันตรงๆเลยนะครับ ถ้าเราทำตรงนี้ไม่ได้เนี่ยแล้วเราปฏิญาณอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์เราพูดแล้วเราไม่ทำอย่างนั้นหรือ นะครับอันนี้เราเป็นสิ่งที่เราจะต้องเตือนตัวเราอยู่ตลอดเวลานะครับ นะอัลลอฮ์บอกอย่าให้หัวหน้าพวกล่อลวงหรือชัยฏอนเนี่ยมาหลอกลวงพวกเจ้าเกี่ยวกับอัลลอฮ์เป็นอันขาดนะครับแล้วอัลลอฮ์บอกอีกนะครับในอายะต่อไปนะครับอินนัลลอฮะอินดะฮุอิลมุสซาอะห์ อัลลอฮ์บอกแท้จริงอัลลอฮ์นั้นนะความรู้แห่งวันอวสานนั้นนะมีอยู่ที่พระองค์นะคือ ความรู้ในสิ่งที่เร้นลับวันอวสานก็คือวันกิยามะห์นะ อยู่ที่อัลลอฮ์ตะอาลาองค์เดียวอายะนี้อัลลอฮ์บอกถึงความรู้5อย่างนะครับที่ไม่มีใครรู้ได้เลยนอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ อันดับแรกคืออินนัลลอฮะอินดะฮุอิลมุสซาอะห์ วะยุนัซซิลุลฆอยซะ วะยะอะลัมุมาฟิลอัรฮามนะอัลลอฮ์บอกว่าและพระองค์ทรงประทานฝนลงมานะ ประทานฝนลงมาวะยะอะลัมุมาฟิลอัรฮามนะ และ พระองค์นั้นทรงรอบรู้สิ่งที่อยู่ในมดลูก นะสิ่งที่อยู่ในมดลูกอัลลอฮฺตะอาลาทรงรู้นะทรงรู้มนุษย์เราไม่รู้หรอก นะจะมารู้ก็ไหนตอน4 เดือนไปแล้วเนี่ยไปเข้าอุลตราซาวด์ดูว่าเป็นเพศชายหรือเพศหญิง แต่พอคลอดเริ่มคลอดได้เดือน2 เดือนรู้ไหมไม่รู้แต่อัลลอฮฺตะอาลานั้นทรงรู้แล้วว่า สิ่งที่อยู่ในมดลูกเนี่ยจะเป็นเพศชายหรือเป็นเพศหญิงนะอันนี้ความรู้ประการที่2นะ อัลลอฮฺตรัสต่ออีกครับว่ามาตรีนับซุมาซาตักซิบุกอดานะครับและไม่มีชีวิตใดจะรู้ถึงสิ่งที่มันจะหามาได้ในวันรุ่งขึ้นนะใครรู้ไหมว่าพรุ่งนี้เราจะได้ริสกีที่ไหนบ้าง จะรู้ไหมไม่รู้ นะครับบางทีเราคิดว่าพรุ่งนี้เนี่ยเราจะได้แต่มันไม่ได้ นะอันเนี้ยเป็นเรื่องการอีหม่านเป็นเรื่อง ที่เรานั้นจะต้องเป็นอะกีดะห์ที่เราจะต้องยึดมั่นเชื่อมั่นเลยไม่มีใครรู้สิ่งเร้นลับนะที่จะได้มานะพวกหมอดูหมอเดาทั้งหลายพวกนี้รู้น้องชัยฏอนทั้งนั้นนะครับเชื่อไม่ได้ นี่แล้วอันนี้เราถึงบอกว่าประการที่3คืออัลลอฮ์ทรงรอบรู้อันดับแรกคือรู้ถึงวันอวสานอันดับสองคือรู้ว่าเมื่อไหร่ที่ฝนจะตกลงมานะประทานฝนลงมาเนี่ย จะตกลงมาเนี่ยอัลลอฮ์เป็นผู้ทรงรอบรู้มนุษย์ไม่รู้จะรู้ก็ต่อเมื่อเห็นเมฆเห็นอะไรต่ออะไรมาแล้วนะถึงจะรู้นะ แล้วก็ประการที่3คือทรงรอบรู้สิ่งที่มีอยู่ในมดลูกนั่นเองนะครับ วะมาตัดรีนัฟซุมาตักซิบุกอดาและประการที่4นั้น ไม่มีชีวิตใดถึงรู้สิ่งที่มันจะหามาได้ในวันรุ่งขึ้นริสกีในวันรุ่งขึ้นพรุ่งนี้เราจะได้ที่ไหนก็ไม่รู้นะเราจะต้องขอดุอานะขอด้วยความหวังขอด้วยความต้องการขอด้วยความจงรักภักดีต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราก็ทำด้วยนะไม่ใช่ขออย่างเดียวบางคนขออย่างเดียวแต่ไม่ทำนี่ทำในสิ่งที่อัลเลาะห์ใช้ด้วยคือมาละหมาดมาสุญูดกับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วขอจากพระองค์นะขอความช่วยเหลือต่างๆจากพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ประการที่5วะมาตัดรีนัฟซุมบิไออัรฎิตะมูตอัรดินตะมูตนะครับอัลเลาะห์บอกว่าและไม่มีชีวิตใดรู้ว่าณแผ่นดินใดที่มันจะตาย เรารู้ไหมว่าเราจะไปจบชีวิตที่ไหนนะรู้ไหมว่าแผ่นดินไหนที่เราจะไปตายที่ไหนที่เราจะต้องไปเสียชีวิต ที่ไหนที่เราจะต้องได้ไปครั้งสุดท้ายในชีวิตเราเราไม่รู้บางคนอยู่กรุงเทพเนี่ยแต่ไปเสียชีวิตในต่างจังหวัดหรือบางคนอยู่ต่างจังหวัดก็มาตายในกรุงเทพบางคนไปเสียชีวิตต่างประเทศก็มี นี่แหละเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์บอกไม่มีชีวิตใดรู้ว่าณแผ่นดินใดนั้นที่มันจะตายนะและสุดท้ายเราบอกอินนัลลอฮะอาลีมุนคอบีรแท้จริงอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ทรงรอบรู้อย่างละเอียดถี่ถ้วนนะครับนี่คือสิ่งที่เราจะต้องเชื่อมั่นนะครับมัน5ประการที่อัลลอฮ์บอกไว้นะความรู้ตรงนี้มีที่พระองค์อัลลอฮ์องค์เดียวเท่านั้นมนุษย์ไม่มีทางรู้1วันอวสานวันกิยามะห์จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ไม่มีใครรู้อัลลอฮ์ตะอาลาองค์เดียวเท่านั้นจะรู้2พระองค์ประทานฝนลงมาเนี่ยเมื่อไหร่ฝนจะตกวันไหนฝนจะตกมนุษย์ไม่รู้หรอกนะครับแต่อัลลอฮ์ตะอาลาทรงรู้นะครับ3อัลลอฮ์ทรงรอบรู้สิ่งที่ในมดลูกมนุษย์ไม่รู้ จะรู้ก็ต่อเมื่อ4 เดือนไปแล้วถึงจะรู้นะไปฉายอุลตราซาวด์ก็ว่ากันไปนะประการที่4เนี่ยไม่มีชีวิตใดจะรู้ว่ามันจะได้ริสกีอะไรในวันรุ่งขึ้นวันพรุ่งนี้เราจะได้รับริสกีเท่าไหร่อย่างไรไม่มีใครรู้นะบางทีพรุ่งนี้อาจจะได้โตมาเลยเนี่ย มากมายก่ายกองบางทีก็ได้มาพอประมาณนะเพราะปริมาณในการให้นั้นเป็นสิทธิที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะประทานให้กับเรานั้นพระองค์ทรงรู้แต่ให้มากเดี๋ยวก็ไปทะเลาะเบาะแว้งกันไปแสดงความยโสหังโอ้อวดกันนะแล้วก็สร้างความเสียหายขึ้นกันในแผ่นดิน นะและประการสุดท้ายที่ไม่มีใครรู้นะครับก็คือไม่มีชีวิตใดจะรู้ว่าแผ่นดินไหนที่มันจะไปตาย นะห้าความรู้5อย่างในอายะนี้ในอายะสุดท้ายของซูเราะห์ลุกมานนะครับและสุดท้ายเราบอกอินนัลลอฮะอาลีมุนคอบีรแท้จริงอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ทรงรอบรู้อย่างละเอียดถี่ถ้วนเพราะนั้นอันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่เราทั้งหลายจะต้องตระหนักให้มากนะครับและสิ่งสำคัญที่สุดก็คือมอบหมายไว้วางใจแด่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ขอความช่วยเหลือต่อพระองค์องค์เดียวนะอย่าได้ขาดตอนนี้ในดุอาของเรานะครับนอกจากที่เราจะขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเนี่ยนะครับขอความช่วยเหลือจากพระองค์ขอความสำเร็จจากพระองค์ในการดำเนินชีวิตในการทำงานทุกสิ่งทุกอย่างนั่นเองนะครับก็ฝากพี่น้องไว้ตรงนี้ครับأقول قولي هذا فأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.